สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะที่เข้ามารับชม ช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่า สมาชิกใหม่นะฮะ อากาศสำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมจะนะครับพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรนะวิ่งบนตัวเดียวเทียบชนกัน3สูตรให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะ นะครับ สำหรับนะครับ3สูตรนี้นะฮะผมคำนวณนะครับ เป็นสูตรใหม่คำนวณลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับถ้าสมาชิกชอบนะครับค่อยนำไปพิจารณาเอานะครับ ถ้าสมาชิกท่านไหนไม่ชอบสูตรใหม่ก็มองผ่านนะบางท่านบอก นะครับ ไม่เคยเห็นนะครับก็ ไม่เคยเห็นนะผม ทำลงให้งวดแรกนะครับเพราะสูตรเก่ามันหลุดนะครับ ก็ นะ ทำให้สมาชิกดูเป็นงวดแรกนะถ้าสมาชิกชอบค่อยพิจารณาเอานะครับสมาชิกนะ เอ๊ะทำไมมันเดี๋ยวนะสมาชิก มันเหมือน มันไม่ชัด <laughs> อ่ะ นะครับก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะสมาชิกนะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่าน จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือนนะฮะ ทางช่องนะเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้สมาชิกรับแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดกับขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะฮะผมก็ ครับ ทำลงให้สมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับ ก็ให้สมาชิกนะครับพิจารณาเอาด้วยถ้าชอบตัวเลขค่อยจัดถ้าไม่ชอบนะครับมองกรุณามองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะ อ่ะมาฮะ เริ่มคำนวณกันนะครับ <coughs> มาดูฮะ งวดแรกนะครับวิ่งบนตัวเดียวเทียบชนกัน3สูตรสูตร A สูตร B สูตร C นะครับก็สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3นั่นแหละฮะ สูตรละตัวนะครับ มาได้ทุกหลักนะครับงวดแรกนะสูตรที่1ได้เลข3สูตรที่2ได้เลข3สูตรที่3ได้เลข9นะครับ <coughs> พุทธ903สูตรที่1นะครับกับสูตรที่2เลข3ฮะมาที่หลักหน่วย มาที่หลักหน่วยบน สูตรที่2สูตร ที่3เลข9ฮะมาที่หลักร้อยบน งวดนี้นะครับก็มานะครับ ที่ นะครับ หน่วยกับร้อยบนนะมาหน่วยกับร้อยบน นะครับ เอามาต่อกันงวดที่ นะมาต่อกันงวดที่2นะครับงวดที่2นะ โทษทีนะสมาชิกเดี๋ยวแป๊บนึง กล้องโทรศัพท์นี่มันเป็นยังไงเนี่ย โทษทีนะสมาชิกนะอ้าวนี่ยุงมาจากไหนวะ <laughs> มันกล้องมันไม่ค่อยชัดนะ มันต้องไปปรับจูนอะไรหรือเปล่า โทรมือถือตกนะมือนี้ตก ตกลงปูนนะฮะแตกตรง กล้องพอดีเลยนะสมาชิกก็ไม่มีเงินซื้อด้วย นะครับ ถ้า ตัวเลขนะครับวิดีโอไม่ชัดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกในคลิปนี้ นะครับโทรศัพท์เป็นเหตุสังเกตได้ฮะตกนะโทรศัพท์ตกนะอ่ะมาต่อกันงวดที่2ฮะสูตรวิ่งบนตัวเดียวสูตรที่1ได้เลข7สูตรที่2ได้เลข2สูตรที่3ได้เลข7นะฮะผลออก272นะครับก็ <coughs> อ่ะงวดนี้นะสมาชิกนะ มาครบเลยนะที่3ตัวบนมันออกเบิ้ลออกหาม272นะก็มาครบ ที่ ถูกถึงงวดที่ นะครับ ถูกงวดที่2นะครับ เอามาต่อกันงวดที่3ฮะงวดที่3สูตรวิ่งบนตัวเดียวนะฮะสูตรวิ่งบนตัวเดียวครับ สูตรที่1ได้เลข8สูตรที่2ได้เลข8สูตรที่3ก็ได้เลข2นะฮะ อ่ะงวดนี้นะชนกันที่8นะไม่ชนตัวเดียวก็คือเลข2ครับผลออก872อ่ะ ก็ตามนี้ฮะ ตัวที่ผมวงกลมนี้ก็คือนะครับ หลักนะครับตัวเลขที่เข้านะครับ วันนี้เข้าสูตรที่1สูตรที่2 8มาที่หลักร้อยสูตรที่3 2มาที่หลักหน่วยบนครับ เอามาต่อกันงวดที่4นะงวดที่4สูตรที่1สูตร A ได้เลข5สูตรที่2สูตร B ได้เลข5สูตรที่3สูตร C ได้เลข6ฮะ ผลออก605อ่ะสูตรที่1กับสูตรที่2เนี่ยชนกันอีกฮะชนกันที่เลข5 5เข้ามาที่หลักหน่วยบนสูตรที่3 6ฮะ สูตร B สูตร C ฮะได้6มาที่หลักร้อยอ่ะ ตามนี้เลยนะครับ4 เอามาต่อกันงวดที่5ฮะงวดที่5สูตร A ได้เลข3ฮะสูตร B ได้เลข0สูตร C ได้เลข3ฮะ ก็ชนกันที่3 2สูตร0สูตร1นะครับผลออก530ก็ สูตรที่1มาที่หลัก10บนสูตรที่2เลข0มาที่หลักหน่วยบนสูตรที่3เลข3มาที่หลัก10บนนะชนกันที่เลข3ก็ อ่ะวันนี้มาครบ10หน่วยบน ครับ ถูกเป็นงวดที่ ถูกงวดที่5ถูกงวดที่5มาต่อกันงวดที่6นะงวดที่6งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา ครับ งวดที่ผ่านมาสูตร A ได้เลข3สูตร B ได้เลข5สูตร C ได้เลข4งวดนี้3สูตรนี้ไม่ชนกันเลยนะงวดที่ผ่านมา อันนี้ผมทำลงให้เป็นงวดแรกนะสมาชิกบางท่านบอกอ้าวมึงแม่นอีกแล้วแม่นอีกแล้วอะไรประมาณนี้ไม่ใช่แม่นนะครับก็คือผมทำตามสูตรแล้วก็เป็นสูตรใหม่ด้วยนะครับทำ เป็นสูตรใหม่ด้วยสมาชิกพิจารณาเอานะฮะสมาชิกนะผมทำตามสูตรนะสูตรเก่ามันหลุดก็นำสูตรใหม่ๆอะไรนะ มาให้สมาชิกเพื่อไว้เป็นแนวทางถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับมาทั้ง3ตัวเลยนะครับ ผมคิดคำนวณมาให้สมาชิกเพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะครับ ให้สมาชิกพิจารณาเอาเด้อสมาชิกเด้อ ครับ ผิดก็ขึ้นอยู่กับสูตรนะถูกก็ขึ้นอยู่กับสูตรนะครับผมเป็นเพียงสื่อกลางหาทำสูตรมาให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะสมาชิกนะพิจารณาเอาเองนะครับเอามาต่อกันงวดที่ <laughs> งวดที่ถึงนี้นะฮะได้เลขตัวไหนเอามาดูฮะ วิ่งบนตัวเดียวสูตรที่1นะฮะ นำหลักแสน1ครั้งนะ บวกหลักพัน1ครั้งบวกร้อยบน1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่ฮะสำหรับสูตรที่1ครับ2บวก0ได้2 2บวก4ลงท้ายเลข6 6บวก8นะลงท้ายเลข4 4บวก3นะฮะลงท้ายเลข7นะ7เป็นตำแหน่งแรกนะครับ อ่ะ มาต่อกันงวดสูตรที่2นะครับวิ่งตัวเดียวเหมือนกันฮะวิธีทำนำหลักแสนบวกกัน2ครั้ง แสนบวกกัน2ครั้งบวก10บน1ครั้ง อ่ะบวก103ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข1คงที่ครับเอาบวกกันดูฮะ2บวก2 2บวก2ลงท้ายเลข4 4บวก5ลงท้ายเลข9 9บวก7ลงท้ายเลข6 6บวก0ก็ได้6 6บวก1คงที่ ลงท้ายเลข7สูตรที่2ก็ได้เลข7ฮะ มี3สูตรฮะงวดสูตร วิ่งบนนะ ในคลิปนี้นะเทียบชนกันให้3สูตรนะเอามาต่อกันสูตรที่3ฮะสูตรที่3วิธีทำนำหลักแสนบวกกัน2ครั้ง บวกหน่วยบน1ครั้งบวก10ล่าง1ครั้งบวก10นะ3สุดท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะสำหรับสูตรที่3นี้นะฮะ เอาบวกกันดู2บวก2นะลงท้ายเลข4 4บวก3ลงท้ายเลข7 7 7บวก1นะครับลงท้ายเลข8 8บวก0นะ8บวก0ก็ลงท้ายเลข8นะ วิ่งบนเทียบชนกัน3สูตรงวดนี้ชนกันที่7 2สูตร8อีกสูตรหนึ่งถ้าสมาชิกชอบสูตรเป็นสูตรใหม่ถ้าชอบสูตรก็แคปไว้ถ้าไม่ชอบสูตร สูตรมันทำได้หมด ถ้าไม่ชอบตัวเลขเอาง่ายๆวิเคราะห์กันด้วยตัวเลขนะฮะสูตรมันได้แบบนี้สูตรที่1ได้เลข7สูตรที่2ได้เลข7สูตรที่3ได้เลข8ถ้าไม่ชอบ7กับ8มองผ่านได้เลยนะสมาชิกนะก็ตามนี้ฮะสมาชิกนะถูกผิดว่ากันไปตามสูตรนะแคปสูตรไว้ใครที่ชอบนะครับ แคปสูตรไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปเติมฮะสมาชิกนะครับ สูตรที่1นะครับได้เลข7ฮะ สูตรที่3สูตรที่3ได้เลข8นะสูตรที่2ได้เลข7ก็ชนกันที่เลข7นะ2สูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือเลข8ไม่ชนสูตรที่สูตร4สูตรที่3นะเอาพิจารณาเอา5สมาชิกนะจะมาคู่กันไหม7กับ8เนี่ย นะก็พิจารณาเอานะครับ งวดประจำวันที่นะ16นะทับ8นะทับ66พิจารณากันเอาฮะถูกผิดว่ากันไปตามสูตรนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกนะครับทุก ความคิดเห็นที่นะครับ เม้นมาเข้าใจว่าสูตรก็คือสูตรนะครับ สูตรผิดก็คือสูตรนะสมาชิกนะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณครับ